สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ มาเล่นเกม Dead by กับ RuBisCo ใช่ โอเค คือผมน่ะ <laughs> หัวร้อน เพราะว่าเกมหลุดหลายรอบมาก แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมจะมาเกรียน killer โดยการ ไปแล้วจ้า <laughs> เฮ้ย แล้วมันจะหมุ่งกิ่งจุ่งกุ่งเกินไปปะละโอ้โห ผมยัดนะ แล้วผมยัดจริงไง ยัดจริงไม่ได้บอก ยัดหลอกแต่บอกใคร แล้วโดดแล้วไง โดดได้เป็นชาติอะตรงเนี้ย จุกมหาเด็กตะไพน่ะ เอ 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 จุกเด็กนะ มันคือจุกเด็กนะ เออ เป็นชาติอะตรงเนี้ยน้องชาย เอ้ย ผมผิดเอง ผมผิดเองทุกคน แต่ไม้อยู่นี่นะ ทันหรือเปล่านะ มันคิดว่ามันทันไง อุ้ย ผมโง่เองนี่ผมโง่เอง ผมมาเล่นไม้ตรงนี้ไง น่าจะเกือบไป โอ้โหไปแล้วจ้า น้องชาย น้องชาย มันทันนะเนี่ย มันทันนะเนี่ย เฮ้ย ผมไปละ หนึ่งเครื่อง สองเครื่อง สามเครื่อง เฮ้ย เฮ้ย มันเอาผม เฮ้ย มันไม่เอาผมละ เฮ้ย มันไม่เอาผมว่ะ ผมกำลังวิ่งไป มันกำลังเล่นกับเพื่อน เพื่อนโดนนะ เพื่อนโดนนะ เอ้ย สอง สามเครื่องเลย เฮ้ย ผมรอช่วยเพื่อนอย่างเดียวตอนนี้ เพื่อนออกด้านนี้ โอเค ผม ล้มไหม ไม่ล้ม ไม่ล้ม ล้ม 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 ตรงนี้น่าจะล้ม ผมรอขอข้ามไปอุ้ม อ้าย เพื่อนไม่ได้คานลงเลย มีจังหวะอยู่ เพื่อนแม่งไม่น่าคาลงไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ไม่ได้ฆ่าเพื่อนนะฆ่าเปล่าวะเอ็งฆ่าเพื่อนไหม โอเคต้องมีคนมาช่วยละบิวมาช่วยละเออ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ผมพลาดเองผมพลาดเอง ล้มได้เลยนะล้มได้เลยจริงๆอ่ะ เอ้ยเพื่อนจุกสวยอยู่เพื่อนจุกสวยอยู่ เดี๋ยวผมซ้อนเดี๋ยวผมซ้อน สวยครับเพื่อน ไม่ปั่นออกไฟอ่ะเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะ ล้มปะ ไม้ มาทางนี้มาทางนี้ดิ โอ้ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไอ้นี่มันโกรธผมไอ้นี่มันโกรธผม ไอ้นี่มันแค้นผมมันแค้นผม ผมโดนแน่เลยว่ะ ผมโดนแน่เลยว่ะแต่ผมไปจุกเด็กดีกว่า ไอ้นี่มันแค้นผมมันแค้นผม เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ย เฮ้ยมันเอาคนอื่น ไอ้นี่มันแค้นผมมันแค้นผม ผมซ่อมก่อนผมซ่อมก่อน เอ้า อ๋อยังเหลือนิดนึง ก็ยังกักไว้อีกนิดนึงนะเว้ย เอ้าแล้วเพื่อนล้มเลย โอ้โอ้ผมไม่มีสปินนะสิ แม่ง กักกัก วิ่งก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรทุกคนแบบทุกคนอาจจะแบบมองเอ้ยทำไม killer เขาเล่นแปลกๆไม่ต้องห่วงนะครับผมแรง ผมแรงสิบสาม มีคนปั่นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยไฟฉายเยอะเกิน เอ้ยไฟฉายเยอะเกินสปินมาแล้วจ้า ไฟฉายเยอะไฟฉายเยอะ มีร้องบ้างแหละน่าจะมีร้องเลยแหละ น่าจะไม่ทัน ว่าละ น่าจะไม่ทัน เฮ้ยอะดรีอะดรีนาลีนจ้าอะดรีนาลีนจ้าอะดรีนาลีน เออ อีกรอบปะ ผมต้องโดด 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 โอ้โห โอ้โห เอามากันนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เพื่อนถอนโทเทมอยู่ พอมีสปรินต์เอ้ย ผมชิลแล้วนี่ เก้าเก้าก็ได้นะ จริงๆอ่ะ <laughs> สวยครับ น่าจะไปหาเพื่อนตรงนู้น <laughs> โอเค โอเค ทุกคนได้ไปหมดเลยปะเนี่ย ทุกคนเก้าเก้าหมดเลยอะ โอเค ตามคนนู้น เฮ้ย ผมเพิ่งเจอคุณคุณ คุณบิวคนนี้เหรอ ฮิวได้ปะ ไม่ฮิวเหรอ ฮิวได้ไหมฮิวได้ไหม เออ ขอหน่อย ขอหน่อย พอดีพี่อยากอยากพี่อยากอยากเล่นไฟพี่อยากจะเล่นไฟฉายอยู่ เออ เดี๋ยวผมหาตู้อยู่ ผมจะเก็บสปินไว้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่คงไม่เก็บแล้วสปงสปินอะ ห้องวีปะ โอ้โห กันเลย กันให้เพื่อนเลย ผมกันให้เพื่อนนะ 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 ไปแล้วจ้า <laughs> น่าสงสาร น่าสงสาร killer เอ้ย แต่ killer เล่นดี killer เล่นดี เดี๋ยวผมพิมพ์ จี กัน killer เล่นดีมาก เนี่ยเห็นปะ รีบจบหิว killer เล่นดีมาก เอ้ยผมผมพิมพ์ จี จี ไม่ได้หรอ โห ไม่เป็นไรครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดู แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย